ปกติไม่ค่อยได้เซ็ตผมนะครับ แต่วันนี้ต้องไปงานสำคัญ ก็เลยขอแต่งหล่อนิดนึงนะครับ แต่ปกติก็หล่ออยู่แล้วนะ ขั้นตอนแรกเรามาไดผมกันก่อนตัวเล็กขนาดนี้แต่ว่าบอกเลยว่าลมเนี่ยแรงกว่าที่คิด ซึ่งในพลังลมเนี่ยจะมีไอออนเทคโนโลยีลิขสิทธิ์เฉพาะจากญี่ปุ่นที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้เส้นผม น้ำหนักเบาพกพาสะดวกแถมนำไปใช้ได้ทุกที่โดยไม่ต้องแปรงไฟอีกด้วย ต่อมาก็จัดแต่งทรงผมจะเห็นได้ว่าที่หนีบเนี่ยลื่นไหลไม่สะดุด เพราะว่าแผ่น plate เขาเคลือบด้วยไอออนเทคโนโลยีให้เส้นผมดูสุขภาพดีแล้วก็เงางามไม่แห้งเสียอีกด้วยหนีบลื่นผมไม่ขาดง่าย เจ้าตัวเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาเช่นกันนะครับ พอจัดแต่งทรงผมเสร็จแล้วก็ต้องบอกว่า โอ้โห โอ้โหเก๊กหล่อเลยอ่ะโอ้ยไป พร้อมแล้วครับ